เอาละฮะ แล้วเมื่อวานทาง DOM Studio ก็ได้ลงคลิปตอนที่ สามสิบหก มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยที่ในตอนนี้ไททันดิวแมนได้กลับมาแล้วนั่นเอง และเหมือนเดิมครับ ก่อนที่เราจะไปกล่าวตามชื่อคลิปกันว่าทำไมไททันดิวแมนถึงกลับมาในตอนนี้ เราไปดูรายละเอียดที่เกิดขึ้นในตอนนี้กันก่อนครับว่ามีอะไรบ้าง และเดี๋ยวเราจะไปวางทฤษฎีเก่าๆกันท้ายคลิปครับ โดยในคลิปนี้จะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับคำเตือน เนื้อหามี spoil และผลงานทั้งหมดเป็นของคุณ DOM Studio เปิดฉากมาเราจะได้พบกับฐานทัพหมายเลขหนึ่งของกลุ่ม Skibidi Toilet ครับ และเราจะได้เห็นการขุดดินจากไททันดิวแมนที่กำลังเตรียม standby รอจังหวะครับ และหลังจากนั้นเราจะได้เห็นไททัน TV Man ที่บินมา ซึ่งถ้าถามว่าทำไมไททันคอกแมนถึงไม่ตามมาด้วย ก็เพราะว่าไททันคอกแมนโดนเจ้านักวิทยาศาสตร์วางแผนถ่วงเวลาโดย missile จำนวนมากนั่นเองครับทำให้ต้องส่งมาแค่ไททัน TV Man พร้อมกับปู่วิทที่บินลงมา ก่อนที่หนึ่งในตัวอาสาสมัครทดลอง อย่างลีโอจะส่องดูเหตุการณ์ พร้อมกับซูซี่ครับที่เหมือนจะมาซุ่มดูเหตุการณ์อะไรบางอย่างอยู่ และตัวของไททัน TV Man ก็จะพูดขึ้นมาใส่ปู่วิทย์ครับว่า your time has come หรือก็คือเวลาของเจ้ามาถึงแล้ว ซึ่งปู่วิทย์เองก็พร้อมบวก ขอแค่ไม่ใช่ไททันคอกแมนก็พอแล้วอ่ะนะ ซึ่งในระหว่างนั้น ฉากก็จะตัดเข้าไปหากลุ่มของพี่คิริโตะและมุมมองของเราเองก็ยังเป็นพี่คิริโตะอีกด้วยครับ ซึ่งมาถึงพี่คิริโตะและพี่ Assassin Drillman ก็ได้เข้ามาซัดเจ้า Skibidi Toilet หัวโยกไปหนึ่งที แต่ก็โดนสวนกลับมาหน้ามึนเลยฮะ หลังจากนั้นก็ได้มี combo มาต่อจากพี่แบ็กสปิเกอร์แมนเรียกได้ว่าเข้ามา support แท่งรัวๆไม่ยั้งก่อนที่เจ้า Mutant จะสะบัดพี่แบ็กสปิเกอร์แมนหลุดไปเลย พี่คิริโตะที่เห็นจังหวะดี ก็ได้พุ่งเข้ามาพร้อมกับไม้ดูดซ่วมหนามของเขา พร้อมกับผลักมันลงไปแทน และได้เอาไม้ดูดซ่วมฟาดใส่หน้ารัวๆก่อนที่จะปิดฉากด้วยการเอาหนามที่ไม้ดูดซ่วมทุบลงไปที่หัวครับ น้ำแดงก็ทะลักออกมาตุยเย่ขึ้นสวรรค์ไปเป็นที่เรียบร้อย คราวนี้พี่คิริโตะก็จะหันกลับไปที่คาเมล่าวูแมนที่เธอยิงเก็บเจ้า Skibidi Toilet ตัวหนึ่งตัวเย่ไป ก็จะมี Skibidi Toilet อีกตัวที่โดน TV Woman จัดเก็บไปด้วย แต่แล้วในอีกฝั่งก็ได้มี Skibidi Toilet ตัวหนึ่งมาพร้อมกับใบเลื่อย พุ่งทะยานเข้ามาหวังจะบดขยี้ครับ แต่จังหวะนี้ทุกคนก็เลยต้องโกยแนบ เพ่นหนีออกมาก่อน แล้วคือพี่ Assassin Drillman ของเราไม่มี jetpack ไง ก็เลยต้องวิ่งด้วยขาอย่างเดียวเท่านั้น และในตรงนี้เราจะได้เห็นคอกวูแมนที่กำลังโบกมือให้กำลังใจพี่ Assassin Drillman ของเราด้วยครับ และตัวของพี่แกก็สามารถกลิ้งตัวเข้ามาได้สำเร็จ ซึ่งพี่แบ็กสปิเกอร์แมนที่เห็นจังหวะดีก็ได้ปิดประตูไปสำเร็จครับ หลังจากนั้นทุกคนก็จะเดินทางไปต่อ โดยที่คนที่เปิดประตูก็คือ TV Woman นั่นเอง และเมื่อพวกเขาเข้าไปในห้องถัดไป เขาก็ได้เจอกับเจ้า Mutant Skibidi Toilet ตัวหนึ่งที่มาถึงก็ยิงเลเซอร์แสกหน้าใส่พวกพี่คิริโตะครับ โดยที่หากเพื่อนๆจำได้นะครับ เจ้า Mutant ตัวนี้จะเป็นตัวที่ออกมาจากการทดลองในตอนที่ สามสิบสาม นั่นเองครับ เป็น Mutant ที่เกิดจากการเอา Mutant Skibidi Toilet ร่างปกติ ไปอัปเกรดให้คลั่งนั่นเอง เอาจริงๆ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นแนวคล้ายๆกับพวกลีโอเลยครับ แต่น่าจะเป็นเวอร์ชั่นที่ไม่เสถียรเท่ากับพวก Mutant ที่สามารถพูดได้คล่อง พี่ Assassin Drillman ของเราก็เข้าไปก่อนแล้วก็โดดหลบเลเซอร์ไปหนึ่งที พร้อมกับกระโดดหมุนตัวสกัดเลเซอร์ของเจ้า Mutant Skibidi Toilet เรียกได้ว่าน่าโยกเลย เจ้า Mutant Skibidi Toilet ก็พยายามจะเอามือจับพี่ Assassin Drillman ของเราครับ แต่จั่วลมไปเป็นที่เรียบร้อยพอพี่ Assassin Drillman ของเรากลิ้งตัวหลบไปได้ ซึ่งพี่แบ็กสปิเกอร์แมนของเราก็จะบินตามเขาไปต่อครับ แต่ชะอ้าวบินไปให้โดนจับเฉยเลย พี่คิริโตะเห็นว่าคู่หูโดนจับไปแล้ว ก็เลยเปิดฉากด้วยการปาไม้ดูดซ่วมเข้าไป และไม้ดูดซ่วมมันก็ได้โดนตาเต็มๆเลยครับเรียกได้ว่าตาบอดแน่นอน เจ้า Mutant Skibidi Toilet ก็โกรธขึ้นมาเลย ง้างเลื่อยพร้อมจะยัดหน้าพี่คิริโตะ แต่พี่คิริโตะก็เอาไม้ดูดซ่วมอีกอันมากันเอาไว้ได้ครับ ไม้นี้มันทำมาจากอะไรครับเนี่ย ทนทานเลื่อยได้ด้วย ในจังหวะนั้นเองพี่ Assassin Drillman ของเราก็ได้กระโดดฟันแขนที่จับพี่แบ็กสปิเกอร์แมนอยู่ เรียกได้ว่าแขนขาดเป็นสองท่อนเรียบร้อย คราวนี้เจ้า Mutant Skibidi Toilet ก็ถึงกับเซกันเลยทีเดียว และเมื่อมันเซ คราวนี้ตัวของ Camerawoman ก็เห็นจังหวะดี ก็เลยเอาปืนที่หลังของเธอ ยิงสกัดเจ้า Mutant Skibidi Toilet เอาไว้ และในจังหวะนี้เราจะได้เห็น Speaker Woman แอบอยู่ที่ข้างหลังด้วยครับ ซึ่งปืนที่ Camerawoman ยิงใส่มันก็เหมือนจะทำอะไรไม่ได้มากครับ คราวนี้เจ้า Mutant Skibidi Toilet ก็เลยพยายามที่จะยิงปืนของตัวเองสวนกลับมาบ้างพี่ Assassin Drillman ที่เห็นแบบนั้นก็เลยกระโดดไปช่วย Camerawoman เอาไว้ครับ โอ้โห พี่ Assassin Drillman โคตรของโคตรแบกเลยครับตี้นี้เรียกได้ว่าพี่แกนี่คือช่วยทุกคนจริงๆ และพี่ Assassin Drillman ที่แบก Camerawoman ออกมาได้สำเร็จ พี่แบ็กสปิเกอร์แมนเองก็เดินออกมาเช่นกันครับ พี่คิริโตะที่นอนอยู่ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยปาไม้ดูดซ่วมอัดเข้าไปที่ตาอีกข้าง เขานี่แหละมองไม่เห็นแล้วทั้งสองข้าง Mutant Skibidi Toilet จังหวะนี้คือสาดปืนมั่วเลยฮะ สาดไปโดนแทงน้ำสีเขียวๆร่วงไปหมด แต่ระหว่างที่มันกำลังสาดมั่วอยู่นั่นเอง ก็ได้มีกระสุนหยุดเวลามาจากตัวของ Clockwoman นั่นเองครับ และจะเห็นนะครับว่าตัวของปืนมันดังขึ้นมาเหมือนกับกระสุนใกล้จะหมดแล้ว ผมก็ว่าทำไม Clockwoman ถึงไม่ใช้ปืนหยุดเวลาตั้งแต่แรก ก็เพราะว่าปืนหยุดเวลากระสุนเหลือไม่มากแล้ว Clockwoman ก็คงอยากจะใช้ตอนสำคัญสำคัญเท่านั้น อย่างตอนนี้ถ้า Clockwoman ไม่ยิง พี่คิริโตะน่าจะไปคุยกับรากมะม่วงแน่นอน ที วี Woman ก็ดีใจชูมือขึ้นมาสองข้างเลยครับ และในจังหวะนี้เอง ตัวของพี่คิริโตะก็ได้ไปดึงไม้ดูดซ่วมออกจากตา ก่อนที่พี่ Assassin Drillman และ Black Speakerman จะช่วยกันดันเจ้า Mutant ให้ร่วงลงไปในเหวครับ ตัวของ Camerawoman ก็ได้กดไลค์ให้พี่คิริโตะก่อนที่พี่คิริโตะจะพยักหน้าไปหนึ่งทีด้วย และพวกเขาก็ได้ไปต่อ โดยให้ ที วี Woman เป็นคนเปิดประตูนั่นเอง และในห้องนั้นก็จะมีหมายเลข ศูนย์หก หรือก็คือวิลเลียมนั่นเอง คราวนี้พวกเขาได้เผชิญหน้ากันเป็นครั้งแรกครับ และในกรงขังจะมีดิวูแมนที่มองหน้ากับ Assassin Drillman พวกเขาเหมือนจะส่งสัญญาณอะไรกันบางอย่าง ซึ่งสัญญาณนั้นก็ได้ติดต่อไปหาไททันดิวแมนนั่นเองครับ คราวนี้วิลเลียมก็ได้เดินมาพร้อมกับบิลลี่ที่ให้เสียงโดยคุณจัดโคซี่นั่นเองครับ แต่เจ้าบิลลี่ก็ไม่ได้พูดอะไร คนที่พูดเป็นวิลเลียม โดยเจ้าวิลเลียมก็ได้พูดว่า สถานที่แห่งนี้เป็นหลุมศพของพวกแก คราวนี้ทุกคนก็ควักอาวุธออกมากันพร้อมบวก และฉากก็จะตัดออกไปข้างนอก ไททันดิวแมนที่ได้ยินเสียงสัญญาณจากดิวูแมนก็ได้ออกมาจากหลุมพร้อมกับคำรามไปหนึ่งที และฉากก็ได้จบลงไปครับ โอเค ได้เวลามากาวกันแล้วครับ หลังจากที่เพื่อนๆดูมาถึงตรงนี้ ก็น่าจะคิดเหมือนผม และก็น่าจะกาวคล้ายๆกับผมก็คือ แทบไม่ต้องเดาเลยครับว่าทำไมไททันดิวแมนถึงไม่โผล่มาสักที มัวแต่ขุดดินอยู่ได้ และที่ผ่านมาหายไปไหนมา แถมที่ผ่านมาดิววูแมนก็สามารถติดต่อกับไททันดิวแมนได้อีก เหตุผลเป็นเพราะว่าดิววูแมนยังถูกจับเป็นตัวประกันนั่นเองครับ และตราบใดที่ดิววูแมนยังไม่โผล่ออกมาหรือยังหาดิววูแมนไม่เจอ ถ้าไททันดิวแมนโผล่ออกมา ผมว่าดิววูแมนจะต้องตุยเย่แน่นอนครับ ตัวของฝั่งดิวแมนเลยจำเป็นจะต้องส่งไปแค่ Assassin ดิวแมนเท่านั้น ให้ทำภารกิจค้นหาตำแหน่งของดิววูแมนก่อน และเมื่อพวกเขาเจอตำแหน่งของดิววูแมนและพร้อมที่จะช่วยแล้ว ตัวของดิววูแมนกับ Assassin ดิวแมนจึงตัดสินใจเรียกไททันดิวแมนให้กลับมาถล่มฐานทัพของพวก Skibidi Toilet นั่นเองครับ และนอกจากนั้นถ้าเพื่อนๆจำได้นะครับ ตัวของไททันดิวแมนหลุดจากการควบคุมของเจม่วงไปนานแล้วครับเพราะเจม่วงบอกว่าไททันดิวแมนพังทลายไปแล้ว ในตอนที่เจม่วงเรียกเคาน์เตอร์ไททันออกมา แต่คิดว่าพังทลายน่าจะหมายถึงตัวของไททันดิวแมนเสียใจมาก จนไม่มีแรงจะทำอะไรเลยครับ แต่ถึงอย่างนั้นเจม่วงก็ยังไม่สามารถฆ่าดิววูแมนที่เป็นตัวประกันได้ เพราะถ้าเกิดฆ่าดิววูแมนเจม่วงก็ต้องรับมือกับไททันดิวแมนไปด้วยนั่นเอง อันนี้คือผมกล่าวตามในเรื่องที่ผ่านมานะครับ ผมคิดว่าน่าจะใช่แหละ แต่เอาจริงๆ มาถึงตรงนี้แล้ว มันก็เริ่มทำให้เราคิดแล้วฮะว่า เราอยู่ทีมไหนดี เพราะหลังจากที่ซีเพนทำเรื่องโคตรโหดร้ายไปในอดีต และตัวของ Skibidi Toilet นี่แหละครับ ที่เป็นคนปกป้องพวกมนุษย์ แต่ทำไมล่ะ ทุกวันนี้ยังงงอยู่ครับ แล้วคือจากตอนก่อนหน้านี้เหมือนเจ้าซีเพนก็จะโดนล้างสมองด้วยหรือเปล่า เพราะตอนที่ซีเพนไปกวาดล้างพวกมนุษย์ ก็ได้รับสัญญาณมาจากที่ไหนสักแห่งทำให้รู้ที่ซ่อนของพวกมนุษย์ และคราวนี้ในตอนที่แล้วเองก็เหมือนว่าเจ้าซีเพนจะได้สัญญาณจากใครมาอีกแล้วก็ไม่รู้ทำให้ต้องแยกทางกับพวกไททันอย่าบอกนะว่าจะไปกวาดล้างพวกมนุษย์อีกแล้วอ่ะ โดยที่ key หลักที่จะมาเขียนในเรื่องทาง DOM Studio ได้ ผมว่ามันจะอยู่ตรงจุดที่ว่าทำไมพวกมนุษย์ถึงต้องอาสาสมัคร เอาตัวเองมาเป็นหนูทดลองเนี่ยแหละครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ว่าหลังจากเจม่วงตุยเย่ไป เราก็ยังไม่รู้ว่า master ของเจม่วงคือใคร แต่เดี๋ยวผมว่าในอีกไม่นาน เราก็จะได้รู้แล้วครับว่าจริง ๆ แล้ว พวก Skibidi Toilet นั้นมีแผนอะไรกันแน่ ก็จบลงไปแล้วนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ